ผมมีข่าวร้ายอยากจะบอกคุณ
บอกว่า
แต่คุณถ้าพูดตอนนี้คุณไม่มีอารมณ์ถ่าย
เหรอ
เดี๋ยวผมให้ของแต่เดี๋ยวผมค่อยว่ากัน
ไอ้มึงบอกมาเร็วมึงบอกมา
อ๋อร้ายจะกลายเป็นดีใช่ไหม
มึงพูดอย่างเงี้ยกูไม่มีอารมณ์ถ่ายกูไม่มีอารมณ์ถ่ายกูไม่มีอารมณ์ถ่ายรักแหละ
มีเรื่องอยากจะแบบว่าบอกให้ FC รู้ลูกคุณจะเซ็งหรือเปล่าดิน้อยป่ะ
แต่เมื่อกี้กูก็แปลกๆอะน้อยเรื่องอะไร
น้อยไหม
น้อยเรื่องอะไร
ถ้าผมบอก FC ว่าผมจะแยกทางกับโกบอยแล้วอะ
แยกเรื่องอะไร
ปรึกษากับแม่ผมแล้ว
คือมึงจะไม่
หาคนใหม่แล้ว
ทำไมอะแม่แล้วผมไปทำอะไรผิด
คือผมจะบอก FC กับทุกคนนะครับว่าผมจะแยกทางกับโกบอยครัชแล้วครับจะแยกทางกับโกบอยจะแยกทางกับโกบอยครัช คำเตือนคลิปนี้เราได้ตากล้องมือสมัครเล่นที่ชื่อโกบอยคลัตไปถ่ายทำอาจจะมีบางช่วงที่เจ้าเข้าบ้างและอาจจะมีบางช่วงที่เห็นแค่ปากขออภัย FC ด้วยนะครับ ไอ้บอย
มา 503ครับ
อ้าวเห็นเคาะประตูห้องนึกว่าเรียกเปิดได้นี่
เปิดได้ผมมีการ์ดคุณอยู่
สวัสดีครับสวัสดีครับ FC นะครับ
ทำอะไรอยู่ครับนายน้อย
Good morning นะครับเช้านี้ตอนนี้6
มอน
โมงเช้า6 โมงเช้าที่ประเทศฝรั่งเศส
โอ้ ครับ
วันนี้น่าจะเป็นวันสุดท้ายที่จริงๆแล้วผมยังอยู่อีกนานแต่ว่าเป็นวันสุดท้ายที่ผมจะใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัว
อืม
ที่ปารีส
ครับ
โอ้โหเวลาผ่านไปไวมากเลยแป๊บเดียว
ทำ กี่วันวะ7 วันนะ6-7 วัน
ก็7 วัน 5 คืน
อืม
ที่เรามาอยู่ด้วยกัน
ครับ
วันนี้เป็นวันสุดท้ายละ
นี่วันนี้
สนุกมาก
มีแผนไปไหนมั้ง
วันนี้แผนของวันนี้ก็คือหนึ่งก็คือจะพาไปถ่ายรูปกับประตูชัยชองซาลิเซ่
ครับ
แล้วก็หอไอเฟลแล้วก็ไปล่องเรือ
อืม อืมฮึ
ดูแบบพวกโบสถ์นอตเตอร์ดัมแล้วก็ตอนบ่ายเนี่ยเราจะได้ช้อปปิ้ง
อืม นี่คือสวรรค์รอมา5 วันคือนี่สิ่งที่คุณชอบที่สุดแล้ว
ก็ใช่ 5 วันไม่ได้ช้อปปิ้งเลย
รู้สึกไงบ้าง
เดี๋ยว FC ก็ด่าอีกอะโอ้โหมึงติดช้อปปิ้งไอ้นิกกี้มึงติดแบรนด์เนม
เออ ก็ต้องเข้าใจนะ
โอบอยรู้ไหมว่าตั้งแต่อเมริกา
อืม
ที่ผมไปซื้อของกับก้อยอะ
บาก้อย เออไม่ชอบอีกเลย
จนวันนี้ที่ถ่ายอะ
เออ
ไม่ช้อปปิ้งเลย
คันไม้คันมือ
ไม่ซื้อเสื้อผ้าเลยเพราะว่ารอที่จะมาซื้อที่ฝรั่งเศสแล้วก็จริงๆกันทริปเนี้ย
อือฮะ ครับ
จะซื้อให้เซอร์ไพรส์วันเกิดน้องก้อยด้วย
เหรอ
แต่ว่า เพราะว่าน้องก้อยเนี่ยเกิดวันที่28 เมษา
แล้วซื้ออะไรน้องดี
ไม่รู้โกช่วยผมคิดหน่อยดิผมจะซื้ออะไรให้น้องก้อยดีวะ
แค่คุณมาเขาก็ดีใจแล้วมั้งแต่นิกกี้ให้หมดเลยนะกระเป๋านาฬิกา
ดีใจไหม ไม่รู้ให้อะไรแล้วอะ
หมวกเสื้อรองเท้า
บ้าน
ให้บ้านด้วยเหรอเอาดีๆเอาดีๆ
กับบ้านผมโกรู้ป่าวว่าผมเลือกอะไรมั่ง
เลือกไม่ใช่คุณไม่ได้เลือกคุณก้อยเป็นคนเลือกหมด
ผมได้เลือกอย่างนึง
เลือกเลย
ในบ้านได้คืออะไร
เลือกอะไร
ให้ทายทั้งบ้านเลยผมได้เลือกอย่างนึง
แบบิก
ผิดวอลเปเปอร์สีดำอะ
นี่คือสิทธิ์ของคุณแล้วเอาแล้วไปอยู่มาไม่รู้สึกอึดอัดมั้งเหรอ
ผม ไม่เลยมีความสุขผมตามใจเขาเพราะผมเชื่อว่าแฟนผม taste ดี
เออแต่เขา taste ดีจริงๆนะ
taste ดีเขา taste ดี
บ้านเลยออกมาดีมาก
บ้างเลยออกมา happy มาก
เออ
งั้นเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเขาจะ ต้องออกไปประมาณ8 โมง
อืม
8 โมงรถออกเดี๋ยวผมขออาบน้ำแปรงฟันก่อนแต่ตอนนี้โกบอย
ครับ โอเค ตกใจ
ผมจะบอกอะไรให้
ครับผม
การแปรงฟันของผมจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปถ้า FC เนี่ยดู YouTube ผมเนี่ยก็จะรู้ว่าผมเนี่ยเป็นคนที่รักความสะอาดเรื่องฟันมากเป็นคนที่ชอบแปรงฟันมากตอนเช้าก็ต้องมีละรอบหนึ่งหลังอาหารเที่ยงก็รอบหนึ่งเย็นยังคือน้อยๆเนี่ย3
เออ ครับ อืม อืม
รอบ
เคยแอบถามนิกกี้ว่าทำไมต้องแปรงเยอะขนาดนั้นเพราะนิกกี้บอกว่าเวลาเข้าฉากอะเกรงใจ
ฮะ
<laughs>
ใช่ เคยเกรงใจเพราะว่า
เกรงใจ เกรงใจครับ
เราต้องเสริมความมั่นใจให้ตัวเองอะโกบอยหนึ่งก็คือปากเราต้องแบบว่าหอมแล้วก็สดชื่นต่อจากนี้ไปอ่ะจะหอม
เออ อ่าฮะ
แล้วน่าดมมากกว่าเดิมเพราะนี่คือยาสีฟันสปาร์เคิลสูตรสารสกัดเมล็ดกัญชงคือเราเป็นสายเขียวอยู่แล้วเรายอมรับว่าเรามาสายเขียวไว้ตั้งนานแล้ว
หอม <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่จริงเหรอ
เราสายเขียวอยู่แล้ว
นิกกี้คุณเป็นเด็กดีนะ
คนอารมณ์ดีโกบอยผมอารมณ์ดีทำไมอ่ะ
<laughs> เหรอ
คือเราสายเขียวอยู่แล้ว
อ๋อเหรอ
แล้วเราเนี่ยมาเห็นยาสีฟันสายเขียวเนี่ยเข้าทางเราเลย
เออฮะ
เราก็เลยเฮ้ยเห็นแล้วเนี่ยเราต้องลองซะหน่อยเว้ย
อ่าฮะ
ต้องพกมาซะหน่อย
นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวมึงจะไม่ได้ไปเอาละเคิร์ฟตก
อันนี้คือหยอก
ไอ้
อันนี้คือหยอกเฮ้ยมันหอมไหมสิลองดมดิ
เออ
เฮ้ยมันหอมเว้ย้
โอ
โกบอยมันหอมเดี๋ยวแปรงให้ดู
สีอะไรมันสีอะไรดีวะ
ฮะ
สีอะไรเออ
แม่ สายเขียวสีแดงมั้ง ดู
<laughs> เออเออ
มันหอมโกบอยผมก็ชอบเลยว่ะ
อ่ะนี่แปลให้ดูเลยนะครับ
เอามานี่มา
เออ โอ้ย ไม่กูเออ
หอมอ่ะ อร่อยเขาบอกว่ามีส่วนประกอบหลักจากธรรมชาติแต่สารสกัดจากเมล็ดกัญชง Hemp Seed Extract ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียทำให้ระงับกลิ่นปากลมหายใจสดชื่นลดการระคายเคืองช่วยลดคราบพลัคทำให้ฟันขาวทำให้ฟันแข็งแรง หอมระหว่างแปรงนะครับ FC หอมตลอดเวลา
อืม
ที่แปรงฟันโอ้โห หอม
มึงไม่มีความสุขเลยนะ
ชอบมาก
แปลไปด้วยพูดไปด้วย
FC นะครับใครที่อยากมีความสุขตอนแปรงฟันเหมือนผมนะครับนี่คือของใหม่ในตลาดแล้วนะผมว่าน่าจะเป็นเจ้าแรกสปาร์เคิลที่เอาใจสายเขียวนะครับเหมือนพวกเรานะครับอยากให้ FC นะครับมาลองกันให้ได้ฟินนะครับกับสปาร์เคิลสูตรสารสกัดเมล็ดกัญชงนะครับตอนนี้ใครไม่ลองนะโกบอย
อืม
ผมว่าตกเทรนเลยนะ
ว้าว
มาลองแล้วก็บอกความรู้สึกแล้วก็แชร์กันใน
อืม
Facebook นะครับว่าหลังจากที่ลองใช้แล้วเนี่ยเป็นไงบ้างนะครับ
ครับ
FC ทุกคน
เฮ้ยใช้แล้วเป็นไงบ้างวะ
เย็นอย่างแรกคือเย็น
เออ
แล้วก็สดชื่น
เออ
ไม่แสบปากเลย
แล้วเหรอ
แล้วก็ที่ชอบที่สุดคือรสชาติดีอร่อยมาก
รสชาติ คุณใช้คำว่ารสชาติดีเลยเหรอ
รสชาติดีเลยอร่อยอันนี้ต่อไปต้องเป็นกระแสนะ
เออ แล้วเหรอ
ผมว่าต้องเป็นกระแสผมใช้แล้วผมชอบมากฝากไว้ด้วยนะครับสปาร์เคิลสูตรสารสกัดเมล็ดกัญชงยาสีฟันสายเขียวที่เราต้องลองตอนนี้ผมอยู่ตรงนี้ครับประตูชัยชองเซลิเซ่ชีวิตของผมเนี่ย
อ่า
ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยผมเนี่ยคุ้นชินกับฝรั่งเศสนะเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยเรานอนที่ลาเดอฟอง
เฮ้ย เออ
ผมมาสนิทกับลาเดอฟองตั้งแต่ผมอายุ ค่อยมา
<laughs>
อะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรกันเราเล่าให้ FC ฟัง
ว่า
เขาบอกว่าเขาสนิทกับไอ้ภูมิประเทศเพราะว่า
พวกชองเซลิเซ่อะไรเงี้ยโกบอยเชื่อไหมว่าตอนเด็กๆอ่ะพ่อผมมันเคยเกือบซื้อบ้านที่ชองเซลิเซ่นะ
ที่มาที่ไปเนี่ย คุณเฮ้ย
จริงๆ
พ่อคุณพังอาจขนาดนั้นเลยเหรอ
สมัยก่อนเนี่ยมันจะมีไอ้ทาวน์โฮมชื่อติวานนท์ชองเซลิเซ่
หน้าหอวังไง
เคยเกือบซื้อ
ไอ้เหี้ย
ดีเจหน้าหอวัง
กูนึกว่าพ่อคุณจะซื้อแถวนี้
เคยเกือบซื้อ
นี่คุณก้อยรอถ่ายรูปคู่คุณอยู่
ลาเดฟองพระรามเก้าเอาวันนี้เราจะมาทัวร์ปารีสกันนะครับ
ครับ
จุดมุ่งหมายของผมก็คือให้แม่ได้ถ่ายรูปตรงนั้นเนี่ยประตูชัยชองเซลิเซ่โอเคเดี๋ยววันนี้ จะอยู่ตรงนี้แล้วก็น่าจะไปหอไอเฟล
ครับ
นะครับแล้วก็ล่องเรือดูโบสถ์นอตเตอร์ดัมกัน
มา ครับผม
โอเค
โอเค เฮ้ย
อยากกินขนมปังเหรอ หน้าคมนะ
นะ
หน้าคมนะ
คมเหมือนมีด
ฝรั่งอะสวย แต่ตัวเขาสูงอะ
สูง
สูงกว่าเราอีกอะโกบอยใครมานะครับตรงนี้นะครับตรงชองเซลิเซ่เนี่ยเห็นไหม ทั้งฝรั่งทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาติเนี่ยใครก็ตามนะครับก็จะมาต่อคิวถ่ายรูปกันมุมนี้
แต่มีสองสาวเกาหลีเขาก็ต่อคิวอยู่นะ
อันยอง
안녕하세요 จุมมิดะ นี่ถ่ายนี่แม่เจ๊
มีด เอามีดมานะ
<laughs>
แล้วไงต่อคือ
จะมาต่อคิวตรงนี้เพราะว่าเกิดมุมเนี้ยมันก็จะอยู่กลางชองเซลิเซ่พอดีโกบอย
อ่าฮะ
แบบว่าไม่มีอะไรมาขวางกั้น
ถึงเวลาแล้วสองสาวเราดู
ไปสองสาวเลย
สองสาวเขาแอคถ่ายรูปดีกว่า ระหว่างนี้เขาถ่ายรูปกันอยู่นะครับไปดูคิวต่อไปนะฮะยังอีกเยอะเลยเราต้องรอแป๊บนึงคุณนิกกี้เริ่มออกอาการเกรงใจแล้ว
โอ้ เกรงใจผมเกรงใจ
แล้วก็เดี๋ยวจะรู้สึกว่าจะถ่ายรูปไม่สนุกแล้ว
เกรงใจ ได้ให้โกบอยถ่ายก่อนนะ ฮะ
เนี่ยชอบ นิสัยนิกกี้อย่างเงี้ย
ทำไมเหรอ
เพราะถ้าเกิดมีใครรอมานานๆเนี่ยนะ
ไม่ได้เลยถ่ายรูปไม่ได้
มันเกรงใจอ่ะ
ทำไมอะค่ะใครรอ
ถ่ายรูป
มันจะเป็นคนเกรงใจคน
ไม่สมมติไปยืนถ่ายรูปเงี้ยแล้วมีคนรอเงี้ยถ่ายไม่ได้ละจบละ
ไม่มีความสุข
ทำไมอะเครียดหรอ
ก็ ไม่ได้เครียดหรอกแต่ว่า
เดี๋ยวเขารอ
เกรงใจนิสัยเนี่ย
เอามาอันนี้ก็คือใครมาฝรั่งเศสก็ต้องมาแหละทุกคนผมว่า 100% อะถ้ามาปารีสอะต้องมาถ่ายรูป
ดูจากข้างหลังมันเป็นสัญลักษณ์นะ
เห็นไหม
สะท้อนอยู่
นี่นะครับด้านหลังของเรานะครับ นี่น่าจะเป็นแบบมุมที่ว่ามีคนที่จะแบบโดนจิกของอะเยอะสุด
นิกกี้ทำไมคนมันเยอะจังวะ
ตอนนี้ที่เรามามัน แต่ตอนทุกคนก็เขาก็ต้องมาถ่ายรูปอะครับโกแต่ว่าตอนที่เรามาเนี่ยเหมือนโชคร้ายนิดนึงเพราะว่ามันเหมือนซ่อมแซมตรงเนี้ยโอ้เห็นไหมมันจะมีไม้มีกราฟฟิตี้เนี่ย
อ๋อ มันคืออะไรครับ
มันก็จะไม่ค่อยสวยอะ
อ่าฮะ
ถ้าถ่ายตรงเนี้ยแต่ข้างล่างอะมีสวนนะ
ครับ ครับ
สวนสาธารณะนั่งเล่นได้แล้วก็ข้างหน้าเป็นหอไอเฟล
อ่าฮะแต่แปลกใจอ่ะคนอื่นเขาถ่ายหอไอเฟลทำไมคุณแม่คุณมาถ่ายอะไรกันตรงนี้
ฉีกอะแม่ผมฉีกครับคนอื่นถ่ายหอไอเฟลเนี่ยเห็นไหมโกยไหม
ฮะ ครับผม
นี่เห็นไหม
นี่หอไอเฟลหอไอเฟลครับ
เห็นไหม แม่ผมนี่
ครับ
ถ่ายข้างหลังก็ฉีกอะ
คือหอไอเฟลใครๆก็รู้จักอะแต่นี่คนรู้จักปะ
นี่
เอาจริงๆถ้าหอไอเฟลใครๆพูดถึงก็ต้องรู้ดีนี่แต่เนี่ยคนไม่ค่อย
รู้
ถ่ายให้แบบว่าที่นี่ที่ไหนอะ
เห็น
อ๋
ที่นี่ที่ไหนอะ
เป็นไงฉีกได้
อ
จริง
ใครมา
ฉีกได้ใครมา
ข้างล่างอะอยากพาโกไปนะ
ระหว่างที่นายน้อยไม่ได้ตื่นตาตื่นใจกับเรื่องการถ่ายรูปเลยนะฮะอรัชพรดูกำลัง มีความสุขมากดูอรัชพร
เนี่ยตรงเนี้ยเมื่อก่อนมันไม่มีไอ้กราฟฟิตี้อะ
ทำไมเขาต้องทำแบบเป็นเรื่องเป็นราวเลยเมื่อก่อน
เฮ้ยแต่เป็นงาน art ว่ะเฮ้ยสวยว่ะ
ระหว่างนี้ก็ต้องถ่ายคุณกันไว้ก่อนกันพวกคุณอสรมิตรมาเยอะแยะ
แต่เรื่องจริงนะ
แต่พอมีกล้องไม่มีใครเข้ามายุ่งเลย
ไม่ใช่พอมีกล้องไม่มีใครเข้ามายุ่งจริง
ครับ
เวลาไปไหนก็ตามนะครับเราอยากให้รู้สึกว่าตัวเองปลอดภัยยิ่งขึ้นเหมือนมีเพื่อนนะ
อ่า
ถือกล้องไว้
ไปไหน
เดี๋ยวจะล่องเรือครับล่องเรือชมโบสถ์นอตเตอร์ดัมวิวมันจะสวยมากนะบอยมันจะเห็นโบสถ์นอตเตอร์ดัมแล้วก็เห็นหอไอเฟลอยู่บนเรือประมาณชั่วโมงกว่า
คนนี้เขาคือเขาเชื่องช้ามากเขาจะทำอะไรนี่คือต้อง
คุมเชิงเพราะจริงๆเวลาผมไปไหนผมจะคุมท้ายทัวร์ตลอด
อ่าฮะ
เคยคุมเชิงครั้งหนึ่ง
เชิงอะไร
ตกรถ หนูร้องไห้อะน้ำตาตกในอะ
เหรอ
ทำไมก่อนอ่ะเพื่อนมีเรื่องกันอ่ะ
เออ
เขาต่อยกันนะบางที
เดี๋ยวมึงจะบอกนะมึงยังคุมเชิง
คุมเชิงอยู่ข้างหลัง
คือไม่อยาก
ถามมึงทำอะไรเอ้าคุมเชิงอะยืนคุมให้ดูให้ไง
ไม่น่ามาด้วยแล้วไอ้เหี้ยกูคิดผิดแล้วไหมมากับไอ้ตัวคุมเชิง
อันนี้เราจะได้ดูวิวอะไรบ้างครับพี่กรณ์
พี่กรณ์มาบอกอธิบายหน่อย
นี่ตอนนี้นะเรือเนี่ยเราจะใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมง10นาที
1 ชั่วโมง10 นาที
แล้วตกใจ
1ชั่วโมง10 นาทีเนี่ยตอนนี้เนี่ย
ก็คือดูวิวไปเรื่อยๆ
เห็นข้างหน้าไหมเรือเนี่ยเรากำลังจะผ่านสะพานอเล็กซานเดอร์ไงเป็นสะพาน1ใน35สะพานข้ามแม่น้ำแซนที่สวยงามที่สุดแล้วก็เรือเนี่ยจะล่องผ่านไปเรื่อยฟังไว้นะ2คนอนาคตนะเดี๋ยวไปถึงเกาะอิเดลาซิเต้แล้วเนี่ยจะเป็นโบสถ์คู่บ้านคู่เมืองก็คือโบสถ์ที่นโปเลียนเขาสวมมงกุฎเองใช่ไหม
อ๋อ
ครับ
อืม
ขอพรไว้อยากได้ลูกกี่คน แล้วก็จะผ่านในนี่คุก VIP ก็เรียกว่ากองแซจเรียตอนที่พระเจ้าหลุยที่
อ่า
16 แล้วก็พระนางมารีอองตวนเนตก่อนจะโดนไปตัดคอด้วยเครื่องกิโยตินเนี่ย
อ่า
ที่นั่น
บรรยากาศดีมากเลยโกบอย
ดี
บรรยากาศดีๆแบบนี้
จะหนาวตายอยู่แล้ว
มันก็ต้องทำอะไรรู้ไหม
ทำไม
แปรงฟันนะดิ
คุณนึกว่ามันจะกินน้ำ
เป็นอะไรไม่รู้โกบอยเป็นคนโรคจิตนะ
ทำไมอ่ะ
ชอบแปรงฟันที่สุด
เออ
วันหนึ่งอะ3 รอบเพราะว่าอยากให้รู้สึกว่าปากของเราเนี่ยหอมแล้วก็สดชื่นอยู่ตลอดเวลา Sparkle เนี่ยยาสีฟันกัญชงสูตรธรรมชาติเนี่ยอยากให้ FC มาลองกันให้ได้ฟิน
ใช้แล้วฟันเป็นไง นี่เขามั่นใจมาก่
นี
เฮ้ย
ยาสีฟันสายเขียวต้องลอง FC
บ๊อบมาเล่ต้องมาแล้ว
มาลองกันได้ฟินโอ้โหแล้วดูสีดิแต่มันหอมมันหอม
เออ เราดมนี่ดมนี่
โอ้บอย
เป็นไง เอาอย่าแปรงแล้วดูดเลย
ตอนนี้ก็ซื้อได้นะครับเราวางจำหน่ายแล้วที่ร้านค้าชั้นนำไม่ว่าจะเป็นเซเว่นอีเลฟเว่นคลินิกทันตกรรมชั้นนำทั่วไปนี่มิติใหม่ของการขายของมั้งไง
อ่า
เป็นไงกูแปรงฟันกลางปารีสเป็นไงคนอื่นล่องเรือฮะ ดูวิวฮะไม่ร้อน ทำไมอ่ะ กูแปรงฟัน ทำไม หรือว่าโทร 027360296 0303
อยู่ที่ไหนคุณนิกกี้
ตรงนี้ครับ
ลานพระบรมรูปทรงม้า
ฉีกแล้ว
ใช่ไหมเพราะว่าไม่เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเรามาดูเขาไงโกบอย
ครับ
เรามาดูเขาแล้วเราก็เอาไปสร้างที่บ้านเราไง
อ๋อ
มาจำของเขาอะแล้วเอาไปสร้าง
ฝรั่งเศสไทยเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยพระนารายณ์นะ
เหรอ
ส่งเจ้าพระยาโกษาธิบดีปานมาที่เคยอ่านประวัติศาสตร์เจ้าพระยาโกษาธิบดีปานมีเมียที่ฝรั่งเศสมีลูกแต่ว่าตอนกลับนี้ไม่ได้เอาไป
เอาไป
ไม่ได้เอาเมียลูกไป
ถ้าเกิดไปพระราชวังแวร์ซายอ่ะเขาก็จะมีแบบว่าเรื่องเล่าเหมือนบุพเพสันนิวาสอ่ะสมัยนั้นอ่ะที่พระนารายณ์มาใช่ไหมพระนารายณ์มหาราชอ่ะ
เอาพระนารายณ์มหาราชส่งเจ้าพระยาโกษาธิบดีปานอ่ะ เขามีพี่น้องปานกับเหล็กแต่ปานอ่ะรู้สึกเป็นทูต
มาอะไรฮะ ความรู้เป็นไง
แน่น
ความรู้แน่นมากไปโก
มา
นิกกี้เดี๋ยว
ฮะ
มึงเอามาทำไมเนี่ย
คือตอนนี้เขาแยกกันคือผู้ใหญ่เนี่ยเขาจะอยู่ตรงนี้ก็คือซื้อน้ำหอมไป
ที่เป็นรัก
แต่ผมเนี่ยจะแยกไปช้อปปิ้งกับน้องก้อยที่ห้างใหม่ชื่อห้างซัมแมนแตนผมก็เลยบอกแม่ว่าแม่เดี๋ยวผมให้เงินแม่ว่าแม่อยู่ตรงนี้กับแก๊งผู้ใหญ่ไหมล่ะ
เพราะว่าจะเป็นของที่แบบว่าเรียกได้ว่าราคาดีกว่าที่ไทยเยอะ
โอ้โห
เขาคว้ามือหนับเลยอ่ะ
คว้าเงิน
คว้ามือหนับคือคว้ามือผมหนับเลยอ่ะ
กูไปด้วย
ไปด้วย ไปได้ไหม ไม่แต่ผมมาชอบการเดินปล่อยฟรีอะไรอย่างงี้ผมไม่ค่อยชอบแบบว่าไม่ค่อยชอบแบบไปที่นึงแล้วก็พัก15 นาทีที่นึงแล้ว ง่วงนอน
เอ๊ะกูบอยถามหน่อยเถอะได้ยังไงสมัยก่อนเขา
ครับ
แม่งยิ่งใหญ่มากนะ
ลงรากฝังเข็มยังไง
ใช่ไหม
อย่าเพิ่งไปนะ
เขาลงรากตอกเข็มยังไง
ไปเข้าไปกันหมดแล้ว
เหรอ
ถึงได้อยู่อย่างเงี้ย
โอ้แสดงว่าไม่ต้องยิ่งใหญ่มากนะ
ใช่
สมัยก่อนนะดูดิ
ใช่
เป็นแบบตึกเก่าหมดเลยอะ
ค่ะวางกระเป๋ากันนะคะ
ไม่เป็นไรผมเดินประกบหลังอยู่
เดี๋ยวพาไปดูห้างใหม่
ห้างใหม่
นะไม่รู้มีอะไรบ้างชื่อซัมแมนแตน
โอ้ห้างใหม่เปล่า
ชื่อซัมแมนแตนก่อนช้อปปิ้งนะครับ แวะกินนี่ก่อนบราวนี่ก่อน
ทำไมอ่ะ
ของหวานเพิ่มความหวานหน่อยจะได้สดชื่นหน่อย
อ๋อเหรอ
เมื่อกี้เฉามาก
นะคุณผู้ชายเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงนั่งเฉาอ้าวไม่ตอบกูซะเนี่ย <laughs> มึงเคยโดนขวดที
แต่เสียดายบราวนี่โค้ชช่วยกินหน่อยดินะขอร้องเถอะ
ไม่ไหว ผมไม่ไหว
ถ้ากินหมดซื้อของให้
ก็กูบอกแล้วกูไม่เอา
นี่ขอบคุณโกบอยเนี่ยเพราะว่าใส่เสื้อโกบอยเข้ามันในช็อปเขาอะเขาก็ดูแลอย่างดีเลยเพราะว่าเราเป็นลูกค้าเขาไง
2,900.
โอเค
เป็นเงินทั้งหมดเท่าไหร่
แสนกว่าบาท โอเคบ๊ายบาย
Hi.
ดูแลดีมาก
ดูแลดี เลย
What's your name?
Marco, nice to meet you.
Marco
<laughs> You want euro?
Euro
Euro?
โอเค
ทำไมไม่เอาเป็นบาท
เป็นบาทแล้วมันเห็นยอดเป็นแสนมันทำใจไม่ได้แต่ถ้ายูโรมัน 2,000
Just a signature, please.
มันแค่ 3,000 ยูโรไงมันรู้สึกว่าถูกกว่า It's for YouTube.
You famous?
My YouTube.
YouTube
Not famous, but you can subscribe my channel.
เอายังไง
Just scan this and then you can take.
ได้ยังครับผมอะอวยคุณสุดฤทธิ์นะ
เหรอขอบคุณมากครับบอย
ให้เขาดูเนี่ยเขาก็ต้องเห็นแล้วเขาร้องกรี๊ดเลยนะ
It should be 3 weeks.
บ๊ายบาย
Bye bye.
บ๊ายบายบ๊ายบาย
วันนี้ช้อปปิ้งผมพอแล้วผมต้องให้แม่กับโกบอยแล้วผมพอแล้วไม่ได้
ไม่ต้องให้กูมึงไปซื้อมาไปซื้อมาผมไม่อยากได้ผมไม่อยากได้
แม่ไม่เอาไม่ได้ต้องให้
คุณไปซื้อแล้วคุณค่อยส่งมาให้ผมที่เมืองไทย
ไม่ได้ไม่เอาไม่เอาเอาไปใส่เลยเพราะว่า
เพราะอะไรจ๊ะ
ผมมีข่าวร้ายอยากจะบอกคุณ
บอกว่าตังค์หมดแล้ว
แป๊บนึงเดี๋ยวผมคุณอาจจะช็อกได้ผมยังไม่พูดหรอก
เงินหมดเลย
ไม่ผมพูดถ้าพูดตอนนี้คุณไม่มีอารมณ์ถ่าย
เหรอ
เดี๋ยวผมให้ของแต่เดี๋ยวผมค่อยว่ากัน
จริงเหรอ
ไอ้มึงบอกมาเร็วมึงบอกมา
อ๋อร้ายจะกลายเป็นดีใช่ไหม
มึงพูดอย่างเงี้ยกูไม่มีอารมณ์ถ่ายอุ้ยเหี้ย
เดี๋ยวค่อยบอกเดี๋ยวผมก็บอกคุณนะคุณบอยครับแต่ตอนนี้สิ่งที่ผมจะทำก็คือซื้อให้แม่กับพ่อผม แม่ก็คือแม่เสา
พ่อกับพ่อแต๊ก
พ่อก็คือพ่อแต๊ก
พี่ชายต้องจำเป็นขออนุญาตลานะครับ
ใช่
เขาต้องเอาแว่นตาเขา
ไม่ใช่เอง พ่อบอย
ไม่คุณซื้อแว่นตาให้เขาก่อน
มาไม่ เอาให้โกก่อน
ผมอะนะ
ไม่ได้วันนี้ต้องให้คุณ
คุณณฉัตรคุณอยากซื้ออะไรให้โกบอยไหมคะ
ให้เขาเลือกครับมาครับ
เขาบอกว่าเขาไม่อยากได้อะไรเลย
ผมบอกว่าผมไม่อยากได้เอางี้ดีกว่า
เราก็ต้องพูดว่าไม่อยากได้อะไร
ไม่ผมบอกไม่อยากได้แต่ถ้าที่จะซื้อคุณไปซื้อมาแล้วเขาไปให้ผมที่เมืองไทย
ไม่ได้ไม่เอาเมืองไทยไม่ได้
ต้องเอาที่โกชอบด้วย
แม่ผมไม่อยากได้จริง
คนเราเนี่ยพอมันจะมีไม่ใช่ก่อนเคยสังเกตไหมว่าคนเราพอมันจะโดนไล่ออกอะไรเงี้ยมันจะมีโบนัสกี่เดือนหรือว่า
บอกกับโก
อะไรเงี้ย
หมายความว่าไง
เขาทำหน้าสงสัยนะเขาเหมือนเขาไม่รู้
คนเราอะ
โอ้
แต่ผมว่าไม่บอกโกแต่ผมว่าต้องคุยกัน
ต้องเคลียร์
ต้องเคลียร์
มีอะไรต้องเคลียร์
ก็ต้องคุยอะคือเรื่องให้โกหน่อยโกหน่อยโกหน่อย
เข็มขัดไหมโก
คือตอนแรกอะผมอยากให้ดีออใบหนึ่งแล้วก็อันนี้แล้วก็แบบว่า
เออหมอบเข็มขัด
โกยังไงเขาต้องซื้อให้โกโกเลือกเลยเชื่อหนู
น้องค่อยเลือกกูไม่เลือกของฝันคุณก็ต้องเลือกให้ผมไม่ใช่ว่าผมเลือกเอง
เหรอ อ๋อเอออาโอเคของขวัญ
นี่พ่อบอย
ไอ้นี่คือมอบ
ซื้อให้นะครับ
ให้
ซื้อให้
ขอบคุณครับลูกครับ
โอ้ยแต่ละ
อุ้ยอุ้ยตายแล้ว
อุ้ยแต่ละ
ซีนใหญ่มาก
เออ
เฮ้ยบอยดีใจบอยดีใจโชว์หน่อยโชว์หน่อย
น่ารักเหมาะมาก
ก็ดีใจผมว่า
ซื้อให้โกบอย แม่ถือหน่อย
ถ้าเขาจะซื้อให้ก็ถ้าเขาจะซื้อให้เราก็แล้วแต่
แม่โชว์หน่อย
นี่เขาเลือกให้นะ
แล้วเราก็
ไม่เพราะว่า
ของฝันเนี่ย
นอกจากเราซื้อเองแล้วไงเราก็ซื้อให้กูบอยซื้อให้แม่
อ่า
ดีใจนะอรัชพร เป็นคนเลือกให้
นี
รัชพร่
แล้วอรัชพรบอกว่าไอเนี่ยเหมาะ พอเหมาะกูก็ขนลุก
เออ
ใช้เลยใช้เลยดิ
เลย เดี๋ยวดิ
ใช้เลย
เอาไปใช้ที่บ้านดิไปใช้ที่
เหมาะใส่แล้วสวยใส่แล้วสวยเลย
ใช้เลยใช้เลยสิ
ที่โรงแรมดิ
อันนี้ให้โกอ่ะของคุณ
อันนี้ของแม่
ของแม่อยู่ในกล่อง
แม่สวรัตน์
อ๋อต้องอยู่แกะได้ไหมกล่องอ่ะ
ได้
โชว์หน่อยได้ไหม
อ่ะ
แม่โชว์หน่อยแม่โชว์หน่อย
นี่กุชชี่นะ
เหมือนกัน
ชี เหมือนกัน
ถ้าโกบอยกับแม่กุชชี่หมดเลยนี่ของแม่
สวย
สวยสวยน่า
นี่ของแม่
ของแม
รัก
อัน่นี้ก็สวย
มันเป็นมัน
โกบอยเนี่ยไม่ได้บ้านแบรนด์เนมแต่สิ่งที่แบบให้เนี่ยนิกกี้เขาก็ให้เป็นของขวัญวันเกิด
อืม
happy birthday ผม
ใช
ออกไป่งานกลางคืนก็ได้นะ
ไม่ใช่คือเราให้ก็คุ้มเลยเพราะว่าคือโกบอยตอนเนี้ยมาทริปยุโรปเนี่ยเขายังใช้กระเป๋าที่แจ็คแฟนฉันให้อยู่
ไปงานกลางคืนก็ได้นะเนี่ย
ใช่
แล้วก็เราเป็นลูกเขาไงเราก็เลยต้องซื้อกระเป๋าให้เขาเพราะเขายังไม่มี
ใช่
โกบอย
อืม
ผมนี่ ที่ผมซื้อของให้คุณเนี่ยเพราะว่า
ครับ
ไม่อยากจะตอบแทนบุญคุณที่คุณดีกับผมมาตลอด3 ปี3 ปีที่ทำ YouTube ด้วยกัน
เออครับ
ขออนุญาตแพนของนิดนึงนะคะ นี่นะคะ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 
ชงเลยใช้เลยใช้เลย ใช้เลย
เดี๋ยวพี่เอจะพา
ค่ะ
น้องนิกกี้ไป เข้าวงการนะฮะ
อะไรค่ะ
หน้าเขาดีใจมากเลยอะหน้าเขาแบบว่าจะร้องไห้อะ
ไม่ใช่ในชีวิตไม่เคยมีพวกแบรนด์เนมอะไรแบบนี้
อะไรผมสำคัญกับคุณในชีวิต คุณไหมคุณบอย
ก็เป็นที่หนึ่งอ่ะเป็นที่หนึ่งในใจอ่ะเพราะจะบอกลูกๆเสมอเพราะลูกๆอ่ะเข้าใจทุกคนเขาเข้าใจผมเสมอเวลาผมซื้ออะไรให้นิกกี้ไปอ่ะลูกเมียเขาเข้าใจนะไม่มีใครอิจฉาแอบอิจฉาหรือน้อยใจเลยปีที่ผ่านมาซื้อลำโพงไปให้แสนกว่าบาท
แต่แป๊บนึงนะขออนุญาตหมุนนิดนึงได้ไหมคะเรื่องแสงมาทางนี้ทางนี้แต่ได้อยู่ค่ะ
ลำโพ งใช้ยากมากเลย
โอเคมาค่ะต่อค่ะ
ฮะ
ใช้ยากมากลำโพง
ต่อค่ะ ก็สรุปก็คือรักโกบอยไหม
ก็รักแต่ว่ามีเรื่องอยากจะแบบว่าบอกให้
รักมันรักแหละลูก
FC รู้แล้วก็โกบอยรู้
อ่า
ไม่รู้ว่า
มึงยิ้มอีกแล้วมึงยิ้มแล้วมึงต้องมีเรื่องอะไรแน่ๆเลย
คุณจะเซ็งหรือเปล่าดิน้อยป่ะ
แต่เมื่อกี้กูก็แปลกๆอะน้อยเรื่องอะไร
น้อย ไหม
น้อยเรื่องอะไร
ถ้าผมบอก FC ว่าผมจะแยกทางกับโกบอยแล้วอะ
แยกเรื่องอะไร แยกเรื่องอะไร
เอาไปช็อกเลย
แยกเรื่องอะไร กูทำอะไรผิด
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะนี่คือ react คนฟังนะ
ไม่งงอยู่ๆบอกแยกทางคือแยกเรื่องอะไร
แยกทางอะ ผมปรึกษากับแม่ผมแล้วอันนี้ผมก็เคลียร์ตรงๆเลยอะ
แยกเรื่องอะไรวะ
ผมต้องแยกทางกับโกแล้วล่ะ
คือมึงจะไม่
ไปหาคนใหม่ละ
ทำไมอะแม่แล้วผมไปทำอะไรผิด
เนี่ยอะไรกันเนี่ย
กูได้หุ้นส่วนชีวิตคุณใหม่แล้วกูจะไปปั้นป้า
นี่คือจริงนี่คือจริงนี่คือยังไง
คือผมจะบอก FC กับทุกคนนะครับว่าผมจะแยกทางกับโกบอยคัทแล้วครับจะแยกทางกับโกบอยจะแยกทางกับโกบอยคัท พรุ่งนี้โกไปไหน
พรุ่งนี้ก็ไปเนเธอร์แลนด์
ผมไปทางใต้ฝรั่งเศส
อ๋อไม่
เราแยกทางกันแล้ว
โอ้ยเหี้ยใจหายแวบเลยสัตว์
ต้องแยกทางกันแล้วนะ
กูนึกว่าจะแยกทางจาก YouTube โอ้แล้วคิดหนักเลยนะ
ไม่มีทางแยกทางกัน
ครับ
นิกกี้กับโกบอยคัทนี่คือไม่มีทางแยกทางกัน
วันนี้ขอบคุณมากเลยนะ พ่อขอบคุณมากเลย
อย่าโก
ไปนี้
อย่าเลย ยืนกันยืนก่อน ไม่มีเสื้อใหม่เลย
โอ้ยเก็บกระเป๋า
เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวไปกินข้าวกัน
โอเค
เพราะว่าเดี๋ยววันนี้ไอ้นี่คือแบบว่าบอกตามตรงนะรู้สึกเหมือนจะร้องไห้นะเพราะว่ามาเที่ยวกับครอบครัวน้องก้อยเรามีความสุขมาข้าว
โอเคไป
ค่ะไปค่ะ
คุณชาคริต
ไม่ครับ
วันนี้อาหารเป็นอะไรครับคุณชาคริต
นี่เป็นอาหารมื้อสุดท้ายที่เราจะกินกับครอบครัวที่ฝรั่งเศส แต่ว่าผมคุยกับน้องก้อยจริงๆนะว่าแบบว่าเวลามันผ่านไปไวจังเลยอยากเที่ยวต่อกับป้าๆพูดจริงไหม
พูดจริง
เออ ไม่มันสนุกเลย
เป็นไงบ้างแม่มาทริปนี้ไหนบอกความในใจหน่อย
ดีดีเพราะว่าจริงๆดีใจนะเพราะว่าส่วนหนึ่งได้ทั้งพี่ทั้งน้องทั้งหลานมาเที่ยวก็น้องก้อยเขาก็น่ารักคนได้มาใกล้ชิดกันน่ะก็มีความสุขด้วยล่ะส่วนหนึ่ง
ป้าเป็นไงบ้าง
อะไรล่ะ
เป็นไงบ้าง
ปลาลุก
ปลาลุก
ปลาละ
<laughs> รักไหนบอกหน่อยบอกว่าทริปนี้รู้สึกไงบ้าง
ทริปที่ดี
เป็นไงบ้างครับเป็นทริปที่ดี
ดีมาก
บอกความในใจของหลานรักคนนี้หน่อยโอ้โหเขาเลี้ยงนะ
ก้อยเป็นน่ารักมากตอนแรกป้ารักจะไม่ได้มาแต่ก็โดนนะเขาบอกคุณป้าทำงานมาทั้งชีวิตแล้วนะคะคุณป้าแก่วันนี้พวกไม่ไปไหนเลยเหรอคะ ก็เลยโอเค
รู้ไหมว่านิกกี้เนี่ยได้น้องก้อยเป็น my friend เป็นคู่เขาเรียกอะไรคู่
อุปถัมภ์กันดี
ถ้าพูดไม่ได้ก็ไม่ต้องพูด ไทย
เป็นเรื่องรู้สึกไงบ้างบอก น้อง
เขาเกื้อหนุนกันนะพูดตรงๆแต่ตอนแรกบอกตามตรงนะพอบอกนิกกี้ พอก็ได้คุยได้อะไรเงี้ยอ๋อโอเคละเราก็โชคดี
บอกหน่อยว่า น้องนิกกี้เป็นไงบ้างครับจากอาทิตย์ที่เราอยู่ด้วยกัน
เป็นจริงๆแล้วนะเขาเป็นผู้ชายที่ดูแล้วมีเสน่ห์นะ
เจ้าเน่
แล้วเขาดูแล้วเขามีความจริงใจแล้วเขามีมนุษยสัมพันธ์นะจริงๆแล้วเขาแบบว่าคอยดูแลเอาใจใส่นะครับ
เจ้นี่น่ารักมาก
น่ารักไม่แล้วเขาดูใจเย็นแล้วเขาดูอารมณ์ดี สุขไหมมีความสุขไหมมาเที่ยว
มากคือเอาจริงๆอ่ะสวิตอ่ะคิดว่าเป็นประเทศที่แบบห่างไกลมากเป็นประเทศในฝันที่ว่าคงบั้นปลายคงไม่ใช่แบบในช่วงวัยทำงานอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบเอ้าความฝันมันมาเป็นจริงเร็วขึ้นเพราะว่าน้องสาวเลยถ้าไม่มีก้อยก็คือไม่ได้มาจริงๆก้อยน่ารักมากๆชอบประทับใจซึ้งซึ้งตอนนั้นซึ้งเป็นทริปที่แบบ เพราะว่าน้องก้อย support จริงๆ
ตัวแปลกตรงนะต้องมาถามฝั่งญาติของคุณ Nickynachat
คนเดียวฮะ
คนเดียวเลย ในครั้งนี้คุณพามา
อย่าทำให้ผิดหวัง
ประทับใจ ใน7 วันที่ผ่านมาประทับใจอะไร3-4 สาวนี้มั้ง
ไม่คือคุยได้ทุกเรื่องแล้วเราก็จะหัวเราะแบบกักๆได้อย่างนี้เลยอ่ะไม่ต้องแบบ
ไม่มี
อะไรอย่างเงี้ยนะป้านะเราแซวกันได้อะไรกันได้
ยิ่งที่ผมอยากถามแล้วทุกคนรอฟัง น้องก้อยเป็นไงบ้าง
น้องก้อยน่ารักมากบอกเลยว่าแฟนนิกกี้น้องก้อยดีที่สุดตั้งแต่
นิกกี้เกิดมาเป็นคน
ใช่พูดอย่างนี้ทุกครั้งเรารู้สึกว่าเขารักลูกเราจริง
แม่อนาคตมองว่า
ยังมองเลยว่าถ้านิกกี้เสียน้องก้อยไปเนี่ยโอ้โหเราคนที่เสียใจเป็นเราด้วย
บอยก็พูดทุกครั้ง
บอยก็ต้องเสียใจ
บอยก็บอกว่า
จริงๆ
ถ้าวันใดวันหนึ่ง
เมาก็จะเสียใจ
มึงไปจากน้องก้อยเนี่ยกูเนี่ยเป็นคนที่เสียใจมาก
เมาส์นี่รักน้องก้อยมาก
ใช่จริงๆจริงไหมครับ
ไม่เพราะว่าทุกคนก็รัก
ทุกคนรักก้อยหมด
เมาส์สปอยไม่จะหมาก็ต้องรักน้องก้อย
รัก
บอยแม่งก็บอย เป็นไงมั่ง
กูกำลังกินหอย
ทริปนี้มาอยู่กับเนี่ย
มาเดี่ยวๆเลยนะ
มาเดี่ยวๆเลยทิ้งลูกทิ้งเมียที่เพิ่งทำหน้าเนี่ย
ทริปเนี้ย ไม่ได้อยากมาแต่พอมีนิกกี้บอกว่าโอ้มาก็ได้ถือว่าเราใจมาทำงานเราก็โอเค
ต้องบอกให้ว่าถ้ามาคือมาทำงานคือเขาจะมา
ผมจะไม่ใช่ผมไม่อยากมาน้องก้อยแต่พอที่มาปุ๊บเนี่ยเราแอบดูอันแรกเราแอบดูสองครอบครัวเนี่ยเขาอยู่ด้วยกันนี่คือความอบอุ่นเห็นทุกแววตาทุกคนไม่ว่าจะป้าเอ่ยน้าเอ่ยคุณแม่เองน้องก้อยเองสิ่งที่เห็นที่สุดเลยคือก้อยเห็นก้อยมีความสุขมากแล้วก็มาที่เนี่ย happy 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 รู้สึก happy มีความสุขครับ
ครับ โอเคเดี๋ยวเราจะต้องแยกทางกันนิกกี้กับโกบอยต้องแยกกันแล้วแยกกับทุกคนแล้ว
แยกกันทุกคน
เดี๋ยวพรุ่งนี้ทุกคนก็ต้องกลับเมืองไทยส่วนโกบอยก็แยกไปฮอลแลนด์
ฮอลแลนด์ครับ
ส่วนพรุ่งนี้นัตตี้กับดรีมก็จะบินมาสมทบ
ครับ
ก็เราก็จะผมก็จะไปเที่ยวทางภาคใต้แล้วก็เดี๋ยวไปดูคลิปก็ช่องน้องก้อยแล้วกัน
ครับ
ก้อยนัตตี้ดรีมช่อง Nickynachat อาจจะเหลือแค่คลิปเดียวเพราะขี้เกียจถ่ายแล้ว
นะครับ
โอเค
สนุกฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
บ๊ายบายจ้า